เนย์มาร์ดาวยิงของปารีสแซงต์แชร์กแมงถูกเพื่อนบ้านโทรแจ้งตำรวจร้องเรียนหลังจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดแบบสนุกสุดเหวี่ยงไม่เกรงใจใคร เลพริเซียน หนังสือพิมพ์ชื่อดังของฝรั่งเศสรายงานว่าเนย์มาร์ดาวยิงเลือดแซมบ้าแห่งทัพปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสถูกเพื่อนบ้านในชุมชนบูชิฝานโทรแจ้งตำรวจเพื่อร้องเรียนพฤติกรรมแข้งดังหลังจัดปาร์ตี้วันเกิดนานเกินเที่ยงคืน นอกจากนี้อาร์มสปอร์ตสื่อฝรั่งเศสอีกแหล่งยังอ้างว่าลักวัตเตนนายกเทศมนตรีเขตบูชิฝานต้องเข้ามามีส่วนร่วมทำให้สถานการณ์สงบลงหลังเพื่อนบ้านพากันร้องเรียนว่าแข้งวัย 31 ปีสร้างความน่ารำคาญอย่างใหญ่หลวงแถมเขายังเคยจัดปาร์ตี้ไปจนถึงตี 5หลังเปแอสเชคว้าแชมป์ลีกเอิงเมื่อปีที่แล้ว อาร์มาสปอร์ตเปิดเผยเพิ่มเติมว่าลักวัตเตนนายกเทศมนตรีเขตบูชิฝานได้ติดต่อเจ้าของบ้านหลังที่เนย์มาร์เช่าอยู่เพื่อพูดคุยถึงปัญหานี้ซึ่งทางเจ้าของบ้านอ้างว่าจะติดต่อกับเนย์มาร์ซีเนียร์พ่อของนักเตะรายนี้ต่อไปด้านนายกเทศมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่าเขาจะยื่นคำร้องหัวข้อการรบกวนความสงบเรียบร้อยของประชาชนซ้ำซากต่ออัยการเขต